สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบเย็นประจำวันอังคารที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ทั่วไทยตอนบนยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนยังคงแผ่ปกคลุมอยู่ทำให้พี่น้องทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงหนาวเย็นถึงหนาวจัดในตอนเช้า โดยเฉพาะบริเวณยอดดอยและยอดภู อุณหภูมิต่ำสุดอาจลดลงไปได้ถึง หก องศาเซลเซียส ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อป้องกันอาการเจ็บป่วยจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะ นอกจากนี้เนื่องจากอากาศแห้งและมีลมแรง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นด้วยนะคะ สำหรับภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สภาพอากาศจะเย็นสบายในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวัน ฟ้าโปร่ง แดดดี และอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ราว สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของสถานการณ์ฝุ่นละอองและหมอกควัน ทางตอนบนของประเทศยังอยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลาง เนื่องจากมีลมพัดช่วยระบายอากาศได้ดีค่ะ มาดูที่ภาคใต้กันบ้างนะคะ ลักษณะอากาศจะแตกต่างออกไปเล็กน้อย โดยภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่ง ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังคือคลื่นลมในทะเลที่ค่อนข้างแรง โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และอาจสูงมากกว่า สอง เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้ด้วยนะคะ สรุปโดยรวมแล้ว อากาศยังคงเป็นใจสำหรับใครที่ชอบอากาศหนาวเย็นค่ะ โดยเฉพาะทางเหนือและอีสานที่ยังคงหนาวจัดตลอดทั้งสัปดาห์นี้ อย่าลืมเตรียมเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มให้พร้อม เพื่อรับมือกับความหนาวที่กำลังจะมาถึงนะคะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มเจาะลึกข้อมูลตรงหน้ากันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
นี่คือพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสำหรับวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าดูเผินๆก็คือข้อมูลสภาพอากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า แต่พอได้อ่านรายละเอียดแล้วเนี่ย เออข้อมูลชุดนี้เหมือนกำลังเล่าเรื่องประเทศไทยสองขั้วเลยนะคะ
อืม เป็นการเปิดประเด็นที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ
ขั้วหนึ่งคือตอนบนของประเทศที่กำลังเจอกับความหนาวเย็นแล้วก็แห้ง
ครับ
แต่อีกขั้วหนึ่งทางใต้กลับยังต้องรับมือกับฝนแล้วก็คลื่นลมอยู่เลย
ใช่เลยครับ เพราะว่าหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันก็มาจากผู้เล่นหลักสองรายจริง ๆ รายแรกก็คือบริเวณความกดอากาศสูง หรือที่เราเรียกกันว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนนะครับ
อ๋อ ที่แผ่ลงมา
ครับที่แผ่ลงมาเหมือนผ้าห่มผืนใหญ่ คลุมประเทศไทยตอนบนเอาไว้ ส่วนผู้เล่นรายที่ สอง ก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
ที่ยังคง active อยู่ พัดเอาความชื้นเข้าสู่อ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ การปะทะกันแล้วก็การทำงานร่วมกันของสองระบบนี้เนี่ยแหละครับ ที่สร้างภาวะสองขั้วที่ว่ามาเลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ขั้วของความหนาวก่อนเลย อะไรคือจุดที่น่าสนใจที่สุดของอากาศทางภาคเหนือแล้วก็อีสานในรอบนี้คะ
ถ้าให้ชี้จุดที่เด่นที่สุดเลยนะครับ คือความแห้งที่มาพร้อมกับอากาศเย็นครับ
ความแห้งเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันนำไปสู่คำเตือนที่สำคัญมาก แต่คนเรามักจะมองข้ามไปในฤดูหนาว
คือเรื่องอะไรคะ
นั่นคือความเสี่ยงเรื่องอัคคีภัยครับ พออากาศแห้ง ความชื้นสัมผัสในอากาศมันต่ำ ประกอบกับมีลมที่แรงขึ้นจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นอีก
อ๋อ
คือเชื้อเพลิงทุกอย่างมันจะพร้อมติดไฟ แล้วก็จะลุกลามได้เร็วจนน่าตกใจเลยนะครับ
โห แสดงว่าความรู้สึกชิลๆ สบายๆ ของอากาศหนาว จริง ๆ แล้วมันมีความเสี่ยงที่อันตรายซ่อนอยู่เบื้องหลัง
ถูกต้องครับ
แล้วในแง่ของอุณหภูมิล่ะคะ มีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหม โดยเฉพาะภาคเหนือที่ขึ้นชื่อเรื่องความหนาวอยู่แล้ว
ภาคเหนือตอนเช้าจะเย็นถึงหนาวเลยครับ อุณหภูมิพื้นราบต่ำสุดจะอยู่แถวๆ สิบห้าถึงสิบแปด องศา
ค่ะ
แต่ไฮไลท์จริงๆ เนี่ยอยู่บนยอดดอย ในพยากรณ์ระบุว่าหนาวถึงหนาวจัด
หนาวถึงหนาวจัด
ใช่ครับ อุณหภูมิต่ำสุดอาจจะดิ่งลงไปถึง หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียสเลยทีเดียว
หก องศาเซลเซียส นั่นมันคืออุณหภูมิในตู้เย็นช่องธรรมดาเลยนะคะ
ครับผม
ใครที่คิดว่าเสื้อกันหนาวตัวเดียวจะเอาอยู่อาจจะต้องคิดใหม่เลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ แล้วก็อย่าลืมบวกปัจจัยเรื่องลมเข้าไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาจจะฟังดูไม่แรงมาก แต่ว่ามันจะทำหน้าที่ดึงความร้อนออกจากร่างกายเราตลอดเวลาเลยทำให้อุณหภูมิที่ร่างกายรู้สึก หรือที่เรียกว่า wind chill มันต่ำกว่าตัวเลขที่วัดได้จริงอีก
อ๋อจริงด้วยค่ะ พอฟังเรื่องยอดดอยทางเหนือแล้วก็นึกถึงยอดภูทางอีสานเลย สภาพอากาศน่าจะคล้ายๆกัน แต่เหมือนว่าจะมีปัจจัยเรื่องลมเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญที่อีสานด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ พยากรณ์ของภาคอีสานเนี่ยเขาใช้คำว่าอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรง ซึ่งเป็นการเน้นคำว่าลมแรงขึ้นมาโดยเฉพาะเลย
อืม อุณหภูมิต่ำสุดอาจจะดูใกล้เคียงกับภาคเหนือ คือ สิบสี่ถึงสิบแปด องศา แต่ว่าความเร็วลมจะสูงกว่า
สูงกว่าเท่าไหร่คะ
อยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งลมที่แรงขึ้นนี่แหละครับ ที่จะทำให้อากาศที่เย็นอยู่แล้ว รู้สึกเย็นเยือกเข้าไปอีก ส่วนบนยอดภูอากาศก็จะหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ
น่าสนใจนะฮะที่มันไม่หนาวจัดเท่ายอดดอยทางเหนือ ทางที่ตำแหน่งก็ใกล้เคียงกัน เป็นเพราะความสูงที่แตกต่างกัน หรือว่ามีปัจจัยอื่นอีกคะ
หลักๆ ก็เป็นเรื่องความสูงของเทือกเขาเลยครับ เทือกเขาทางภาคเหนือจะสูงกว่า ทำให้มวลอากาศที่เย็นกว่า แล้วก็หนาแน่นกว่าเนี่ย จมตัวอยู่ได้ดีกว่า แต่ก็ต้องบอกว่าทั้งสองที่ก็ยังถือว่าหนาวมากอยู่ดีครับ
เข้าใจแล้วค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่คนมักจะกังวลในช่วงอากาศนิ่งๆหนาวๆแบบนี้ ก็คือเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในข้อมูลชุดนี้มีพูดถึงไว้ไหมคะ มีครับ และนี่คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจของฤดูหนาวในบ้านเราเลย
ยังไงล่ะคะ
ข้อมูลระบุว่าประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง ซึ่งฟังดูเป็นข่าวดีนะครับ
ค่ะ
แต่เบื้องหลังก็คือมวลอากาศเย็นตัวเดียวกันที่นำอากาศดีๆมาให้เนี่ยก็เป็นตัวการที่กดอากาศเอาไว้ทำให้ฝุ่นหนีไปไหนไม่ได้ในระยะยาว แต่ในระยะสั้นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ ที่ลมยังค่อนข้างแรงอยู่ มันเลยทำหน้าที่เป็นเหมือนไม้กวาดชั่วคราว กวาดฝุ่นออกไปก่อน
อ๋อ แปลว่าเรายังวางใจไม่ได้ซะทีเดียวนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ลมสงบนิ่ง นั่นคือสัญญาณที่ต้องเริ่มเฝ้าระวัง พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างจริงจังสินะคะ
ใช่เลยครับ นี่คือพลวัตที่ต้องติดตามกันวันต่อวันเลยครับ
ชัดเจนมากค่ะ เอาละค่ะ ถ้าภาคเหนือกับอีสานคือขั้วของความหนาวแห้ง งั้นเรากระโดดไปดูอีกขั้วหนึ่งของเรื่องราวกันเลยดีกว่า สถานการณ์ที่ภาคใต้เป็นยังไงบ้างคะ
ที่ภาคใต้นี้เหมือนอยู่กันคนละประเทศเลยครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกหรือว่าฝั่งอ่าวไทย อิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงส่งผลเต็มๆ ทำให้มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
ร้อยละสิบ
แม้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์จะดูไม่เยอะนะครับ แต่พยากรณ์เขาเจาะจงพื้นที่เสี่ยงไว้ชัดเจนเลยว่า เป็นบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลาลงไปจนถึงนราธิวาสครับ
และแน่นอนว่าพอมีฝนก็ต้องมีเรื่องคลื่นลมตามมา ซึ่งดูเหมือนข้อมูลจะให้รายละเอียดตรงนี้เยอะเป็นพิเศษเลย
สำคัญมากครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับความปลอดภัยโดยตรงเลย ข้อมูลเขาแบ่งโซนความรุนแรงของคลื่นไว้อย่างน่าสนใจมาก
แบ่งยังไงคะ
คือตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมาเนี่ย คลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ค่ะ
แต่พอเป็นพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป คลื่นจะสูงขึ้นเป็นประมาณ สอง เมตร ซึ่งถือว่าสูงและเป็นอันตรายต่อเรือเล็กแล้วนะครับ
อืม แสดงว่าสำหรับชาวเรือแล้ว การดูแค่พยากรณ์คลื่นลมโดยรวมอาจจะไม่พอ แต่ต้องดูให้ละเอียดถึงโซนพื้นที่ของตัวเองด้วย
ถูกต้องครับ และที่สำคัญ ดิฉันเห็นมีหมายเหตุตัวโตๆอยู่ในทุกพยากรณ์ทางทะเลเลย ใช่ครับ อันนี้เป็นกฎเหล็กที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรเสมอ ไม่ว่าค่าเฉลี่ยในพื้นที่นั้นจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
เพราะว่าใต้กลุ่มเมฆฝนเนี่ยครับ จะมีลมกระโชกแรงที่เรียกว่า downburst กดลงมาบนผิวน้ำทำให้คลื่นสูงขึ้นได้ในเวลาอันรวดเร็วมากครับ
อ๋อ น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วฝั่งอันดามันล่ะคะ สถานการณ์จะเหมือนหรือต่างจากฝั่งอ่าวไทย
สถานการณ์จะเบากว่าพอสมควรเลยครับ เพราะว่ามีเทือกเขาตะนาวศรีเป็นกำแพงช่วยบังลมมรสุมไว้ส่วนหนึ่งทำให้พยากรณ์ใช้คำว่ามีฝนเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้น
ค่ะ
ส่วนคลื่นลมก็จะสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ก็ยังคงใช้กฎเหล็กเดียวกัน คือถ้าออกไปห่างฝั่งหรือเจอจุดที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นก็จะสูงขึ้นได้มากกว่า หนึ่ง เมตร และอาจสูงเกิน สอง เมตรได้เช่นกันครับ
เท่ากับว่าตอนนี้เราเห็นภาพของสองขั้วอากาศที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแล้ว ทีนี้พื้นที่ที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองขั้วนี้ล่ะคะ อย่างภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็กรุงเทพ สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรคะ
คล้ายกันก็คืออากาศเย็นในตอนเช้า
อากาศเย็นตอนเช้า
ครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะขยับสูงขึ้นมาหน่อย ไม่ถึงกับหนาว อย่างภาคกลาง ต่ำสุดก็ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลก็จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศา เป็นอากาศที่คนส่วนใหญ่น่าจะชอบนะครับกำลังสบายๆเลย
โอเคค่ะ งั้นภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็กรุงเทพก็จะอยู่ในโหมดเดียวกัน คืออากาศเย็นตอนเช้า แต่ความน่าสนใจของภาคตะวันออก น่าจะอยู่ที่ข้อมูลทางทะเลด้วยใช่ไหมคะ เพราะเป็นพื้นที่ติดอ่าวไทยตอนบน
ถูกต้องครับ แม้จะไม่มีฝน แต่ก็ยังได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมอยู่ พยากรณ์ระบุว่าทะเลฝั่งตะวันออกมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร
ค่ะ
แต่เมื่อออกไปห่างฝั่ง คลื่นจะสูงขึ้นเป็น หนึ่งถึงสอง เมตร ซึ่งก็เป็นข้อมูลสำคัญสำหรับชาวประมง หรือกิจกรรมท่องเที่ยวทางเรือ ที่ต้องรู้ว่ายิ่งออกห่างฝั่ง ความเสี่ยงก็ยิ่งเพิ่มขึ้นตามลำดับครับ
หลังจากที่เราเจาะลึกกันไปครบทุกพื้นที่แล้ว มันเห็นภาพชัดจริง ๆ ค่ะว่า มวลอากาศเย็นกับมรสุม เหมือนกำลังเล่นชักเย่อกันอยู่ โดยมีประเทศไทยเป็นสนามแข่งขัน
ครับผม
ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ ตอนบนของประเทศถูกดึงไปทางความหนาวแห้ง ส่วนตอนล่างก็ถูกดึงไปทางความชื้นและฝน
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากครับ และตัวเลขต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ความเร็วลม หรือความสูงของคลื่น มันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ นะครับ
ค่ะ
แต่มันคือตัวชี้วัดที่บอกเราว่า ในเกมชักเย่อนี้ ฝ่ายไหนกำลังมีอิทธิพลมากกว่าในแต่ละพื้นที่ และเราควรจะปรับตัว วางแผนชีวิต หรือเตรียมรับมือกับมันอย่างไร
ซึ่งก็คือหัวใจของการพยากรณ์อากาศเลยนะคะ คือการเปลี่ยนข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน ให้กลายเป็นเครื่องมือที่ทุกคนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใช่ครับ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ เป็นเหมือนภาพถ่ายนิ่ง ๆ หรือ snapshot ณ เวลาหนึ่งเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ระบบอากาศมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ
หมายความว่าสมดุลของการชักเย่อนี้มันพร้อมจะเปลี่ยนได้เสมอเหรอคะ
แน่นอนครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ความเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของปัจจัยเหล่านี้ เช่น ถ้ามวลอากาศเย็นและรอกใหม่จากจีนมีกำลังแรงขึ้นกว่าที่คาดการไว้สักหน่อย
ค่ะ
หรือทิศทางของมรสุมเบนไปจากเดิมเล็กน้อย มันจะสามารถส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในอีก สาม วัน ห้า วัน หรือ เจ็ด วันข้างหน้าไปได้อย่างสิ้นเชิงเลย นี่แหละครับคือความท้าทายและความน่าทึ่งของการพยากรณ์อากาศระยะกลางและระยะยาว
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยคำถามทิ้งไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะคะ ว่าการที่เราสามารถคาดการณ์อากาศในวันพรุ่งนี้ได้อย่างค่อนข้างแม่นยำ มันจะสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนและความท้าทายในการพยากรณ์ ระยะยาวเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือนอย่างไรบ้าง และมีปัจจัยอะไรอีกที่อยู่นอกเหนือจากมวลอากาศเย็นและมรสุมที่เราเห็นในวันนี้ ซึ่งอาจจะเข้ามาเป็นผู้เล่นที่มองไม่เห็น และมีอิทธิพลต่อสภาพอากาศในอนาคตอันไกลออกไปได้อีก